สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านโหราศาสตร์ในวันพฤหัสบดีครับทางช่อง Five Channel ผมเหมชาติเยี่ยมจบกพิธีกรผู้ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมติดตามรับชมได้ในช่วงเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีเรื่อยไปนะครับจนถึงเวลา 3 ทุ่มเศษๆนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมในวันพฤหัสบดีคงจะทราบแล้วนะครับว่าเรื่องของศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยนะครับอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐก็จะมาพูดคุยให้ความรู้กันในช่วงแรกนะครับรวมไปถึงท่านผู้ชมก็สามารถที่จะส่ง SMS เข้ามาร่วมในรายการได้นะครับอยากจะสอบถามหรืออยากจะส่งข้อมูลอย่าลืมครับวัดทิศทางองศาหน้าบ้านของท่านผู้ชมมาด้วยนะครับส่งมาที่ SMS 4642201 ครับ4642201 และหมายเลขโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวช่วงกลางรายการนะครับอาจารย์ก็จะเปิดสายให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับเข้ามาสอบถามแต่ที่แน่ต้องมีองศาหน้าบ้านวัดให้ถูกต้องด้วยแต่ถ้าท่านวัดยังไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีวิดีโอสาธิตให้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 029349258-9 ครับ 029349258-9 ที่ขึ้นให้ไว้ในหน้าจอครับเราไปติดตามช่วงแรกครับกับอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐในช่วงของเปิดฟ้ากันครับ ในช่วงที่ผ่านมาครับผ่านพ้นปีพุทธศักราชใหม่เข้าสู่ปีใหม่แล้วหลายท่านคงจะได้เอาสิ่งที่อาจารย์ได้บอกเนี่ยนะครับไปปรับบ้านของเราให้มีทิศทางที่ดีและในวันนี้ครับอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมส่วนจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นไปคุยกับอาจารย์วรฉัตร ชั้นประเสริฐครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมหลังปีใหม่มานะฮะ
ครับผม
อาจารย์มีอะไรที่จะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของท่านผู้ชมบ้างครับ
ครับ ก็วันนี้คงจะพูดในเรื่องของ ดาวจรของเดือนมกราคมนะครับ
ครับ
ความจริงแล้วดาวจรของเดือนมกราคมเนี่ยมันย้ายมาตั้งแต่วันที่ 6 ตอนเที่ยงคืนนะฮะ ประมาณ ตอนเที่ยงคืนกว่าๆนิดหน่อยนะครับ
6 มกราคมที่เพิ่งจะผ่านมานี่เองนะฮะ
6 มกราคมฮะ
ไม่กี่วัน
ตอนเที่ยงคืน 20 นาทีนะฮะ
ครับ
วันนี้วันที่ 8 แล้วนะครับวันที่ 8แล้ว
วันที่ 8ผ่านมา 2 วัน
นะฮะ
ครับ
ดาวจรที่จรเข้ามาในเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นดาวเลข 6 นะครับ
ครับ
นะฮะ ถ้าท่านผู้ชมที่เหินดาวเป็นแล้วนะครับลองไปไล่ตามผมก็ได้นะครับ
ครับ
ดาว 6 จะย้ายมาอยู่ตรงกลางนะครับนะฮะแล้วก็จะเป็นดาว 7 นะครับ ดาว 6 ต้องเดินหน้านะครับดาวจรของเดือนเนี่ยนะฮะ6อยู่ตรงกลางแล้วก็ดาว 7เนี่ยจะไปอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือดาว 8 จะมาอยู่ที่ตะวันตกนะครับ ดาว 9 จะไปอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ดาว 1 จะมาอยู่ทางทิศใต้นะครับ
ครับ
ดาว 2 จะไปอยู่ทางทิศเหนือนะครับแล้วก็ดาว 3 จะไปอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ดาว 4 จะมาอยู่ทางทิศตะวันออก แล้วก็ดาว 5 จะมาอยู่ทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
ครับผม
ทีนี้เรามาดูความหมายกันนะฮะในแต่ละทิศของเดือนนี้ว่า ดาวในแต่ละดวงเนี่ยมีความหมายอะไรกันบ้าง แล้วก็ดีสำหรับอะไรเหมาะสำหรับทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ผมพูดบ่อยๆนะครับเรื่องของความหมายของดาวตั้งแต่ดาว 1 ถึงดาว 9 นะครับ
ครับ
ดาว 1 เนี่ย โดยสรุปแล้วจริงๆมันก็คือเรื่องของการเรียนการศึกษาการสอบแข่งขันนะครับเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของ การเดินทางเรื่องของ งานต่างประเทศนะครับรวมไปถึงเรื่องของสติปัญญาด้วยนะครับแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยนะครับ ดาว 2โดยปกติจะหมายถึงเรื่องของอาการเจ็บป่วยนะครับเรื่องของการเสื่อมโทรมต่างๆนะครับ ยังรวมไปถึงเรื่องของการหย่าร้างด้วยนะครับแล้วก็
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับกระเพาะอาหารนะครับเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะในช่องท้องต่างๆนะครับ
ครับผม
ดาว3นะครับดาว3โดยปกติถ้าอยู่ในยุคของมันเองเนี่ยนะครับจะหมายถึงความร่ำรวยหมายถึงความก้าวหน้าหมายถึงทรัพย์สินเงินทองต่างๆด้วยนะครับ ยังรวมไปถึงเรื่องของยาเรื่องของสมุนไพรเรื่องของการกีฬาต่างๆด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ยุค3นะฮะ จะหมายถึงเรื่องของคดีความหมายถึงเรื่องของการคอร์รัปชันหมายถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะฮะ ประเทศไทยนะครับแล้วก็ประเทศทางแถบเอเชียอาคเนย์ไม่ว่าจะเป็นพม่าเขมรลาวยวนต่างๆที่อยู่ในแถบนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ของเรียกว่า
ครับ
พื้นที่ของยุคที่3นะฮะ
อือฮึ
ยุคที่3ย้อนกลับมาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ประเทศทางแถบนี้จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นทันทีนะครับ ดาว4นะครับดาว4ถ้าเป็นในความหมายโดยปกติก็จะเป็นความหมายถึงเรื่องของนักวิชาการนะครับเรื่องของ ความรักนะครับเรื่องของการศึกษาต่างๆนะครับแต่ถ้ายุค4ไม่ใช่ยุคของมันจะเป็นยุคที่4เสื่อมก็จะหมายถึงเรื่องของยาเสพติดต่างๆหมายถึงเรื่องของผู้หญิงที่มี
ครับ
การผิดศีลธรรมนะครับเรื่องของอบายมุขต่างๆแล้วก็รวมไปถึงการฆ่าตัวตายด้วยเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
อืม ครับ
ดาว4โดยสรุปจริงๆเราก็จะมักจะใช้สำหรับเรื่องของนักเรียนนักศึกษาเรื่องของนักวิชาการเรื่องของ เสน่ห์ต่างๆนะครับเรื่องของความรักด้วยนะครับ
ครับ
ดาว5นะครับดาว5โดยปกติแล้วผมมักจะหลีกเลี่ยงนะฮะเพราะว่า โดยรวมๆแล้วดาว5จะหมายถึงอุบัติเหตุนะครับหมายถึงปัญหาเรื่องของการเงินหมายถึงปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
การเจ็บป่วยที่รุนแรงหมายถึงเรื่องของการเจ็บป่วยที่รักษายากไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดันโรคอะไรต่างๆที่รักษา ยากๆนะครับรวมไปถึงโรคเอดส์ด้วยนะครับ
อืมนี่คือดาวห้า
โรคระบาดด้วยนะครับคือดาว 5 นะครับ
อยู่ที่ดาวห้านะครับ
แต่ดาว 5 ในความหมายที่ดีก็มีเหมือนกันนะครับก็คือความสำเร็จแบบไม่ได้คาดหวังนักนะครับแบบฟลุกๆนะฮะ ลาภลอยแบบฟลุกๆนะครับนั่นคือดาว5นะฮะดาว
ครับ
6 ที่จรเข้ามาในเดือนนี้นะฮะดาว 6 โดยปกติเนี่ยมันจะเป็นดาวที่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักไม่ว่าจะเป็นในยุคใดก็ตามนะครับ ในยุคปัจจุบันเป็นยุค8นะครับดาว 6 ก็ยังมีพลังอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นดาว 6 จะไม่ค่อย มีปัญหาเรื่องของการเสื่อมพลังของดาวลงไปนะฮะ โดยปกติดาว 6 เนี่ยจะหมายถึงเรื่องของอำนาจนะครับหมายถึงเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องของตำแหน่งหน้าที่ทางราชการนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ ความมั่งคั่งนะครับเรื่องของโลหะต่างๆเรื่องของรถยนต์เรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆนั่นคือความหมายของดาว 6 นะครับ
ครับ
แต่ดาว 6 เนี่ยยังหมายถึงเรื่องของการแย่งชิงอำนาจด้วยนะครับหมายถึงเรื่องของ การเป็นม่ายด้วยหมายถึงการโดดเดี่ยวด้วยนะครับ ดาว 7 นะครับ โซนของยุคที่7เนี่ยจะเป็นโซนทางแถบตะวันตกนะครับพื้นที่ทางตะวันตกของแต่ละที่พื้นที่ทางตะวันตกของแต่ละบ้านนะครับพื้นที่ทางทิศตะวันตกของโลกนะฮะเพราะฉะนั้น ดาว 7เป็นดาวที่เพิ่งเสื่อมลงไปนะครับยุค
ครับ
7 เพิ่งเสื่อมลงไปหลังจากก่อน ยุค 7 ที่มีพลังอำนาจก็คือจะเป็นพลังของในช่วงของปี 2527 เป็นต้นมาจนกระทั่งถึง 2546 นะฮะเป็นช่วงที่ดาว 7 มีพลังอำนาจนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงที่ประเทศทางตะวันตกเนี่ยมีอำนาจ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศทางแถบอเมริกาแคนาดาหรือว่าทางยุโรปก็ตามนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะพอพลังของดาว 7 มันหมดยุคไปแล้วหลังจากปี 2547 นะครับ
ครับ
พลังของดาว 7 ก็เสื่อมลงไปด้วยนะครับนั่นก็คือจะทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในพื้นที่ของแต่ละทางของพื้นที่ทางแถบทิศตะวันตกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ก็จะเกิดวิกฤตนะครับเกิด crisis ของไม่ว่าจะเป็น
ครับ
hamburger crisis
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยูโรก็ตามนะครับ
ฮะ
แม้กระทั่งปัจจุบัน ค่าเงินยูโรในปัจจุบันก็ยังตกอยู่นะครับ
ครับ
ก็ยังอ่อนค่าลงมานะครับ
แล้วตั้งแต่เอเชียบ้านเราล่ะครับมีปัญหามีผลกระทบอะไรจากฝั่งยุโรปบ้างไหม
ทั้งแถบเอเชียมันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละโซนฮะ
อืม
นะครับของเราอย่างเช่นที่ผมบอกก็คือแถบเอเชียของอย่างบ้านเราก็จะเป็น
เอาไทยเราก่อนเลยฮะ
ยุค 3ไงฮะ
อืม
นะครับ
ครับผม
แถบเอเชียที่เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็จะเป็น ญี่ปุ่นเกาหลี
ครับ
นะครับจีนนะครับก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาในยุคที่ 8นะครับ
อืม นะฮะ
ปัจจุบันเป็นยุคที่ 8 เพราะฉะนั้นดาว 8 เจริญรุ่งเรืองมากนะครับความหมายของดาวเลข 8 ก็คือหมายถึงเรื่องของเงินทองหมายถึงเรื่องของชื่อเสียงหมายถึงเรื่องของนักปราชญ์นะครับ
ครับ
หมายถึงการ กลับคืนสู่ธรรมชาตินะฮะสังเกตได้ว่า ปัจจุบันเนี้ยคนมักจะชอบไปปลูกต้นไม้
ครับ
นะครับคนมักจะกลับคืนสู่ธรรมชาติ
รักธรรมชาติมากขึ้น
กลับคืนสู่เรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้น
ครับผม
นะครับกลับคืนสู่ในเรื่องของคุณภาพมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
จะ คำนึงถึงเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นนะครับ
ครับผม ดาวแปดนี่แถบไหนครับถึงจะได้รับอิทธิพลมากที่สุดฮะ
ก็ประเทศจีน
ทางจีนใช่ไหม
ครับหรือแม้กระทั่งในประเทศไทยก็ตามเราก็จะเห็นว่าประเทศที่พื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันก็คือเป็นพื้นที่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือภาคอีสานนั่นเอง
ภาคอีสานเรานะฮะ
นะฮะเราจะสังเกตว่าภาคอีสานเจริญรุ่งเรืองในยุคที่8ในปัจจุบันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะจังหวัดใดก็ตามนะครับ
ครับ อือฮึ
ดาว8ยังหมายถึงเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับนะฮะดาว9นะครับ ดาว9หมายถึงเรื่องของความสำเร็จนะครับการยินดีการเฉลิมฉลองการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ
ครับ
เรื่องของงานมงคลต่างๆการเฉลิมฉลองต่างๆนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
เรารู้ความหมายของดาวแต่ละดวงแล้วนะครับแล้วเราก็รู้แล้วว่าดาวแต่ละดวงเนี่ยไปอยู่ในทิศใดบ้างนะครับเราก็สามารถกระตุ้นได้สามารถที่จะ
ครับ
อะไรที่ไม่ดีเราก็จะลดพลังมันลงอะไรที่ดีเราก็กระตุ้นให้มันมีมากขึ้นได้นะครับ
ครับผม
อย่างที่ผมเรียนนะครับดาว6จรเข้ามานะครับมันเป็นเรื่องของเรื่องของข้าราชการนะครับในเดือนนี้นะครับ
ครับผม
เรื่องของคดีความด้วยนะครับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์ด้วยเรื่องของการแย่งชิงอำนาจด้วยนะครับเพราะฉะนั้น
ครับผม
เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับอาจจะมีปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะครับ
อือฮึ
นะฮะเพราะว่า มีดาว4อยู่เป็นดาวจรของปียังคงอยู่นะครับเพราะว่าดาว4ยังไม่ย้ายนะครับดาว4ยังคงอยู่ตรงกลางของแต่ละพื้นที่ของ
ครับ
เป็นตัวกำหนดชะตากรรมของปีท
ครับผมี่
ผ่านมาด้วยนะครับจนกระทั่งพลังของดาว4เนี่ยจะอยู่ไปจนกระทั่งถึงวันที่4กุมภาพันธ์
ครับผม
นะฮะก็คือจะย้ายกลับไปเป็นดาว3นะครับ เพราะฉะนั้นดาว4เจอกับดาว6นะครับก็เฮอสือกันนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะครับ
ครับ
เป็นเดือนที่ผมต้องบอกว่าหุ้นน่าจะขึ้นนะครับสำหรับเดือนนี้นะฮะ
อือฮึ อาจารย์แล้วหลังจากเดือนกุมภาพันธ์ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ทิศทางมันจะเป็นไปยังไงฮะอาจารย์
ก็เดี๋ยวรอฟังเดือนหน้านะครับผมจะนำมาพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น
เอาไปฟังเดือนหน้านะฮะ ครับผมฮะ
เดือนนี้นะครับทิศทางที่เสียเป็นทิศเหนือนะครับดาว2เป็นดาวที่เสียก็คืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า
ครับ ครับ
เป็นดาวที่พูดถึงเรื่องของการเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่หันศีรษะไปทิศเหนือหรือว่านอนทางทิศเหนือ
ครับ ครับ
นะครับหรือบ้านพิงทางทิศเหนือหรือว่าบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือให้ระวังเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับผม
นะฮะ ทิศที่เสียอีกทิศหนึ่งคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับมีดาว5จรเข้าไปเพราะฉะนั้นให้ระวังปัญหาเรื่องการเงินปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับนะฮะนั่นคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อืม ครับ ครับ ครับผมเอาละฮะ
ทิศที่ดีนะครับสำหรับเดือนนี้คือทิศตะวันตกนะครับดาว8จรเข้ามานะครับ
ครับ
ให้กระตุ้นทิศตะวันตกโดยการเปิดไฟสว่างๆนะครับในทิศตะวันตกแล้วก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างรับพลังต่างๆที่ดีเข้ามานะครับก็จะทำให้
ครับ ครับ
ชีวิตท่านในเดือนนี้มีสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้ครับ
กับในช่วงแรกความหมายของดวงดาวต่างๆนะครับในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองและก็ความเสื่อมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะได้ฟังคร่าวๆไปก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมกันในเบรกหน้าเดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
ครับ
คุณผู้ชมที่สนใจดูฮวงจุ้ยกับอาจารย์วรฉัตรชั้นประเสริฐ จะต้องวัดทิศองศาหน้าบ้านมาก่อนนะคะ แต่ถ้าไม่รู้ว่าวิธีการวัดทิศองศาหน้าบ้านเป็นอย่างไร เรามีวิธีมาสอนกันค่ะ โดยให้คุณผู้ชมถือเข็มทิศอยู่ในระดับเอว ยืนอยู่ในบ้าน หันหน้าไปทางประตูบ้าน โดยปิดประตูบ้านไว้ และให้เข็มทิศขนานกับประตู ห่างจากประตูประมาณ 1 เมตร เข็มทิศจะมีเข็มอยู่2ด้านนะคะ สีดำกับสีแดง ให้หมุนตัวครอบแก้วเพื่อทำให้ตัว N อยู่ตรงปลายเข็มสีแดง อ่านองศาที่ชี้ไปทางหน้าบ้าน หรือองศาที่ตรงกับหางลูกศรใต้ตัวครอบแก้ว ง่ายแค่นี้คุณผู้ชมจะได้ตรวจฮวงจุ้ยกับทางรายการกันแบบฟรีๆเลยค่ะ